ใครเคยเป็นบ้าง เวลาขับรถทีไรอยู่หลังพวงมาลัยแปลงร่างกลายเป็นหงุดหงิดขี้บ่นโวยวาย รู้สึกก้าวร้าวกว่าปกติทุกทีเลย อันนี้เป็นสิ่งที่เจอกันบ่อยๆนะครับ แล้วก็เจอในทั่วโลกเลยนะครับ ดังนั้นอาจจะไม่ใช่แค่วัฒนธรรม หรือแค่เป็นเรื่องของบางชุมชน ไม่ใช่แค่ของบางประเทศนะ อันนี้เป็นทั่วโลกนะครับ ดังนั้นไม่ใช่แค่คนไทยนะ อันนี้เป็นสิ่งที่อธิบายจากอย่างนี้ครับ เพราะว่าเวลาที่เราขับรถเนี่ยมันมีเรื่องของ การไม่คาดฝันเยอะ อย่างเช่น รถเฉี่ยวไปขับเร็วขับปาดนั่นนี่นู่นอย่างเงี้ย แล้วการขับรถเนี่ยมันจะต้องมีการคิดอยู่ตลอดเวลาว่าเราจะต้องตั้งสติยังไง ตั้งสมาธิในการขับยังไง ไปเส้นทางไหน ดังนั้นในหัวเนี่ยมันจะ มีข้อมูลค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วเราก็ต้องให้ความสำคัญกับการขับรถด้วย ถ้าเกิดว่าชิลเกินไปไม่มองถนนเลย ไปทำนั้นหัวเราะร่าไม่ดูอะไรนี่ก็อันตราย รถก็จะเกิดอุบัติเหตุถูกไหม ดังนั้นในสมองของเรามันจะมีความตึงเครียดค่อนข้างเยอะครับ ดังนั้นมันก็จะอยู่ในโหมดที่เราระวังสูงสุด และกลายเป็นเวอร์ชันที่เหมือนกับกลายเป็นการที่ดุที่สุดนะครับ หรือบางคนเนี่ยตั้งสมาธิเยอะมันก็เลยทำให้เราแบบ เวลาถูกรบกวนด้วยอะไรก็ตามมันทำให้เกิดความหงุดหงิดขึ้นมา อันนี้ก็เลยเป็นสาเหตุนะครับ ดังนั้นก่อนที่เราจะขับรถเนี่ยตั้งสติก่อนว่าเราไม่ได้ไปออกรบนะ เราออกไปเพื่อเราเกิดความปลอดภัย ดังนั้นการขับอย่างมีสติขับอย่างมีความระมัดระวังเนี่ยเป็นเรื่องที่ดี แต่ว่า เราไม่ได้ไปทะเลาะกับคนอื่นเนาะ และที่สำคัญเนี่ยเน้นจากจุดหมายเริ่มต้นไปถึงปลายทางให้ได้ อันนี้สำคัญที่สุด ดังนั้น ไม่ต้องสนใจเรื่องศักดิ์ศรีคืออะไร เอาปลอดภัยไว้ก่อน เอาให้ถึงที่หมาย เพราะว่าสุดท้ายแล้วออกจากบ้านไม่ได้ไปรบกับใคร ไม่ได้ทะเลาะกับใครนะครับ